The Hair Thailand กับการกลับมาอีกครั้งของสองเมนเทอร์ชื่อดัง เมนเทอร์ลูกเกด และเมนเทอร์บี ที่จะมาพร้อมภารกิจท้าทายครั้งใหม่ในการค้นหาสุดยอดสาวสวยผมตรง
ฮัลโหลจ้ะ
สวัสดีค่ะ ไงคะพี่เกด
หืม
เราก็เจอกันตัวต่อตัวแล้วนะคะ
ใช่ ก็ดีแล้วเราจะได้รู้กันสักทีว่าใครเล่นเกมได้เก่งที่สุด
เป็นการเจอกันตัวต่อตัวไม่มีบุคคลอื่นมาเกี่ยวข้อง เพราะฉะนั้นเนี่ย ศักดิ์ศรีมันเท่าๆกัน
แต่บีลืมแล้วเหรอว่าคนที่เล่นเกมที่เก่งที่สุดอะ คือคนนี้ค่ะ ไม่ใช่บีค่ะ
โอ้ย
ค่ะ เชิญน้องคนแรกเลยค่ะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวยนะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อเตยค่ะ
น้องมาแต่แฮร์ทำไม
คือหนูมั่นใจค่ะว่าผมหนูเนี่ย คือมีสุขภาพดี แล้วหนูก็คิดว่าหนูสามารถ present ผมหนูออกมาได้ตรงกับคอนเซปต์ของ Product ค่ะ
ได้เวลาเลิกแล้ว
ใช่ไหมคะ
ยกค่ะ อ่ะทำไมไม่ยกล่ะ
พี่เกดคะ ต้องใช้สมองค่ะ ไม่ใช่ใช้ใจเล่น
บีบอกใครคะ ว่าต้องใช้ตรงนี้ พี่บอกให้ พี่เป็นคนที่เล่นเกมเป็น พี่ดูตั้งแต่หัวจดเท้า
รู้สึกว่าน้องยัง ไม่ใช่สำหรับบีค่ะ
เดี๋ยวก็รู้ค่ะ
หนูมั่นใจมากเลยนะคะ ว่าพี่เกดจะทำให้เราเป็น The Hair ได้แน่นอน
น้องเตยเนี่ยน่ารัก ดูว่าเดินแบบได้
เฉยๆอะรู้สึกไม่มี character เลย ดูบ้านมาก อุ้ยน่ารักอะ น่าคุ้นๆ คุณน้องคะ คุณน้องสะดือดำไหมคะ
ไม่ดำค่ะไม่ดำ
รู้ได้ไงไหนเปิดให้ดูซิ
นี่
เออไม่ดำ
ไม่ดำ โอเค จริงๆแอบถามดักคอพี่เกดอะค่ะ เพราะพี่เกดเขาชอบดูสะดือ
มา มาดูผมใกล้ๆหน่อยค่ะ ตอนนั้นเราเจอกันผมหยิกมากเลย
ใช่ไหม
ไปยืดผมมาเลยจ้ะ
นี่
ค่ะ
โอเค พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้ว ยกค่ะ น้องวีว่า น้องอายุสิบสอง คืออะไรอะบี ยังไม่เข้าใจเกมอีกเหรอ
บีเป็นคนชอบเด็กค่ะ อืม คือบีคิดว่าพี่เกดอาจจะไม่เข้าใจเพราะพี่เกดเลยวัยละ โอเคไหมคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ก็ต้องโอเคสิคะ เพราะยกแค่คนเดียว
บีมองว่าวีว่าเนี่ยเหมือนน้ำที่ยังไม่เต็มแก้วค่ะ เวลาที่เราจะใส่อะไรเข้าไปเนี่ย เขาจะแบบ คลิกมาไม่เฟกไม่ปรุงแต่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยากมีลูกแล้วเหรอจ๊ะ ถึงจะเอาแต่เด็กๆมาอยู่ในทีมตัวเอง
เกี่ยวอะไร ไม่เกี่ยว
อ๋อ อยากจะบอกแฟนใช่ไหมว่าพร้อมแต่งงานแล้ว
ว้ายจริงเหรอ เดี๋ยวพี่จะปั้นน้องเลยค่ะ เด็กสิบสามพี่ก็เคยปั้นมาแล้วนะคะ
ได้ข่าวว่าไม่ได้เข้า Final Walk เนาะ
ไม่เป็นไรค่ะ รายการนี้น้องอาจจะชนะก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมคะ
บีไม่มีวันที่จะปั้นเด็กคนนี้ได้ทันหรอกค่ะ บีเหนื่อยแน่นอนค่ะ
ของหนู
ก็คือหนูเดินเข้าไปใช่ไหมคะ แล้วหนูก็ได้ยินพี่อยู่เขาทำหน้าตกใจเหมือน ของหนูหนูก็แบบว้าว
น่ารักค่ะ
สวยจังเลยอ่ะ
น้องพี่ยกเลย
เดี๋ยวสิ
อ๋อเหรอ
<laughs> อย่าเพิ่งดิ เด็กคนนี้คือใช่เลย มันมันคือ love at first sight เลย
เอ๊ะเหมือนเคยเห็นหน้าน้องค่ะ น้องเดินแบบอยู่แล้วป่ะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมเคยเจอกัน เคยเจอพี่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่นึกว่าเขาจะจำหนูได้ Amazing เหมือนกันนะคะ
ทำไมทำไมพี่เกดไม่เห็นเคยเจอเลย
ก็พี่เกดไม่ค่อยได้เดินแล้ว พี่เกดจะเจอได้ยังไง อุ๊ยพูดอะไรออกไป อุ๊ย
จิกเลย เดี๋ยวนะคะ น้องเนี่ยมีความ คล้าย เจสซี่
เป็นน้องสาวเจสซี่ค่ะ
อืม อ่า
อ่านั่นไง ว่าแล้วเชียว เขามีอะไรที่มากกว่าเจสซี่นะ พี่เคยบอกกับพี่สาวน้องว่า อายุสิบหกพี่ก็เคยพลาดมาแล้ว แล้วพี่สาวน้องก็พลาดไปแล้วเพราะว่าเลือกผิดทีม
อืม
เพราะฉะนั้น พี่เชื่อว่าน้องฉลาดกว่าพี่สาวน้อง
โอ้โห
อย่าเลือกผิดนะคะ น้องคนนี้ พี่คิดว่าเป็น The Hair ได้แน่นอน เอายัง
หอมค่ะ
หนึ่งสองสาม นี่ พี่บอกว่าพี่จะเอา
หนูจะเอาหนูบอกแล้วของหนูใช่ไหม
หนูขอขอบคุณพี่ mentor สองคนมากนะคะที่เลือกหนู แต่ว่าหนูขออนุญาตเลือก พี่เกด
คุณน้องคะ
กลับบ้านละยอมแพ้
ยินดีด้วยนะคะ น้องมาอยู่ทีมลูกเกดขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ หนูอยากอยู่กับพี่เกด พี่เกดจะเป็นคนที่พัฒนาทำให้หนู strong ได้ค่ะ
พี่เกดอ่ะเขา ปลิดชีวิตพี่สาวของน้องไปแล้ว ในรายการนี้ก็อีกเหมือนกันนะคะ น้องอาจจะโดนปลิดชีวิตได้นะคะ
เด็กคนนี้ มีสมองเขาฉลาด เพราะว่าเขาเลือกถูกทีม
หน้าคุ้นๆคนนี้
กวาง
ค่ะ
เธอจะตามฉันไปทุกรายการเลยเหรอฮะ
ดีใจอ่ะจำหนูได้ด้วยอ่ะถ้าพี่เกดเลือกก็ดีแต่ลึกๆก็อยากอยู่กับพี่บีอ่ะ
โอ๊ย ไม่รู้นะ บี
ค่ะ ค่ะ
พี่ครบละ เอาไปเลย
เอา
เอาไปเลย เอาไปเลย
แค่นี้นะ
ครบแล้วค่ะ
จริงๆถ้าเขาไม่คบเขาก็คงเลือกหนูแหละ
โอเคค่ะ พี่เลือกค่ะ
บีเขามีน้องที่อายุสิบสองแล้วก็ต้องมีคนหนึ่งที่สามารถเดินแบบได้ เกมมันจะได้สนุกหน่อย
พี่เกดจะพูดอะไรก็พูดได้ของจริงอะอยู่ที่นี่ค่ะเกมวอน
ขอต้อนรับเข้าสู่ The Hair Thailand ครับครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราต้องทำอะไรกันคะ
ในกิจกรรมเนี่ยคุณจะต้องทำผมให้ไม่ชี้ฟู ผมสวยตรงตลอดทั้งเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
เจ็ดวัน
จะได้ไหม ตั้งเจ็ดวันอะ ดูผมดูสิ
ว้าว
แต่เรามีตัวช่วยครับผมในสองกล่องนี้นะครับ
กล่องหนึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ของ TRESemmé
อีกกล่องหนึ่งเนี่ย ก็ ไม่รู้สินะ ว่าคุณจะโชคดีหรือโชคร้าย
ให้พี่เกดไปเลยค่ะกล่องอะไรไม่รู้สินะเนี่ย
ตอนนั้นตื่นเต้นมากเพราะเราไม่รู้ว่าอีกกล่องหนึ่งคืออะไร และคืออีกกล่องหนึ่งคือรู้แน่ๆว่าคือ TRESemmé
ขอผู้อาวุโสเลือกก่อนดีกว่า
หนูตกใจ
ไม่เป็นไรค่ะพี่ให้บีก่อนเดี๋ยวหาว่ารู้จักกันแล้วก็ไม่แฟร์
โอเคค่ะงั้นบีเลือกก่อนเลยค่ะ
ครับ
กังวลสิคะก็เขาบอกว่ากล่องไหนที่ไม่ใช่ TRESemmé เนี่ยแค่สามวันผมจะชี้ฟู
เลือกให้ถูกนะคะ
ขอเล่นของแป๊บนึง
ว้ายนี่เดี๋ยวช่วยเป่า
ไม่เอามนต์ดำโอเคค่ะเบอร์สองค่ะ
ไม่ต้องค่ะจะเดินมาหยิบเองเลยค่ะ
คิดว่าบีต้องได้ TRESemmé มาแน่นอน
ก็ไม่รู้ว่าก็หวังว่าบีเขาก็ต้องเลือกผิดกล่องนะ
แต่บีคิดว่าบีดวงดี
สวัสดีเด็กๆ
สวัสดีค่ะ
ครับยังงงๆกับผลิตภัณฑ์กันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่โอเค มาเดี๋ยวพี่จะสอนให้
หลังจากที่ทั้งสองทีมได้รับกล่องผลิตภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่หลังก็ได้มาบอกขั้นตอนของการใช้ที่ถูกต้องครับโดยเริ่มต้นสระผมด้วยแชมพูและครีมนวด TRESemmé Keratin Smooth หรืออีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ จากนั้นทีมหนึ่งจะได้ชโลมผมด้วย Heat Activated ให้ทั่วและอีกทีมก็ของอีกผลิตภัณฑ์นะครับ ต่อจากนั้นก็เป่าผมให้แห้งก่อนที่จะหนีบผมให้ตรงซ้ำๆจนมั่นใจว่าได้ผมตรงสวยเรียบร้อยแล้วครับ แต่ทั้งสองทีมจะใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยทำให้ผมตรงและลดผมชี้ฟูพร้อมอุปกรณ์รีดผมได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้น แต่ระหว่างอาทิตย์สามารถสระผมได้ ทีมไหนได้ TRESemmé ก็โชคดีไป ส่วนอีกทีมก็แล้วแต่ชะตากรรมครับ ตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้ลูกทีมเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับ ทีมลูกเกดสาวสวย strong มาพร้อมความมั่นใจด้วยส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ขึ้นไปเช่นเคย ตั้งแต่เมนเทอร์รวมไปถึงลูกทีม ส่วนทีม B ก็ไม่น้อยหน้า มาพร้อมกับสาวสองวัยสองสไตล์ทั้งสาวน้อยสดใส และสาวมั่นใจสุดเท่ครับ สัปดาห์หน้าต้องมาติดตามกันครับ ว่าทีมไหนจะเป็นผู้ชนะใน Challenge แรก และยังสามารถคงความตรงสวยของเส้นผมได้นานถึง เจ็ด วัน เพื่อที่จะเป็นผู้ชนะของ The Hair Thailand ครับ
แต่ละทีมจะต้องถ่ายแฟชั่นผมในน้ำ
strong strong นะ
สะบัดค่ะสะบัด
เส้นผม strong ค่ะ
นี่มันรายการผมนะคะ มันต้องสะบัดค่ะ
สะบัดค่ะ